หลังไมค์เล่าข่าว ตามทันกระแสก้าวทันโลกครบทุกประเด็น วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอัฟกานิสถานแผ่นดินไหวถึง ห้าจุดสาม แมกนิจูด ผู้คนเสียชีวิตพุ่ง สามสิบ ราย ช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ตามเวลาท้องถิ่นของอัฟกานิสถาน ได้มีเหตุเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม แมกนิจูด ศูนย์กลางอยู่ทางตะวันตกของอัฟกานิสถาน แรงสั่นสะเทือนนั้นส่งผลหนักทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะเขตกาเดตจังหวัดแบกิต เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก ราย และยังมีผู้บาดเจ็บอีก สี่ ราย โดยทางอัฟกานิสถานยืนยันยอดผู้เสียชีวิต แต่คาดว่ายังมีเหยื่อผู้ประสบภัยจำนวนมาก ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง และได้รับแจ้งว่าบ้านเรือนมากกว่า เจ็ดร้อย หลังได้รับความเสียหายอย่างหนัก ด้านรอยเตอร์ระบุจากศูนย์แผ่นดินไหวยุโรปเมดิเตอร์เรเนียนไว้ว่าแผ่นดินไหวดังกล่าวมีความรุนแรงถึง ห้าจุดหก แมกนิจูด มีจุดศูนย์กลางในจังหวัดแวดิต ติดชายแดนเตอร์เมนิสถาน และอยู่ลึกลงไปใต้ดินราวถึง สามสิบ กิโลเมตร